มา พร้อมหรือยังครับผม มาตามสัญญานะครับผม มาแพ็คเดียวเท่านั้นนะครับผม มันการันตีผู้เล่น SR 2 คนนะครับผม โอกาสที่ได้เนี่ย2ตัวเนี่ย คือ 18.6% นะครับผม ไม่ hard ก็คิดเซนเส้นอะออกแน่ๆมั้ง ไม่รู้นะ แต่ว่าขอเหอะ ผมได้คิดเซนเส้นแล้วนะ part ที่แล้วอะจำได้เปล่านะ <laughs> แต่ไม่ hard นะครับผม อย่าซ้ำเลยนะ ขอละ ออกมาทั้ง2คนเนี่ย คัดสรร2คนน่ะ หน้าตู้ด้วย2คนน่ะ นะ ขอแล้วนะ hard โอเค ดีใจมากเลย ถ้าเป็น hard ดีใจมากครับผม โอเค 1 2 3 ไป ลุย
腕を上げたな、翼。
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。ハッピーバレンタイン。
2ครับ แล้วการันตี2แน่นอนนะ ออกมาเลย มาเลย มาเลย มา
ゲームメイクなら任せておけ。
ฮะ โอ้ย
君のチームの守護神となることを約束しよう。
โอ้โห 18.6% นะเว้ย ไม่ออกครับ โอ้ ไม่ได้ฮาแล้ว โอ้ย เสียดายมากเลย <laughs> เรียบร้อยครับ เจ๊งครับ แพ็คนี้ <laughs> มันไม่ออกอะครับ <laughs> ไม่ออกฮาร์ดอะ โอเค ไม่เป็นไรครับผม ก็ถือได้คิดเส้นๆก็ดีใจแล้วนะครับผม อ่ะ จบไปแล้วครับผม สั้นไหม สั้น สั้นเลยนะ <laughs> ไม่ได้ครับผม ไม่ได้ฮาร์ดเลยนะครับผม โอ้โห ถ้าผมเปิดอีกทีนี่ผมคงรอสักพักเลยนะครับผม ครับผม อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม ที่ช่อง MUIOzoneGaming นะ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับผม สนับสนุนช่องเป็นกำลังใจได้นะครับผม พัฒนาช่องต่อไปนะครับ ตามที่โพสต์ข้างล่างเลยนะครับผม ทั้ง YouTube และ Facebook นะครับผม เอาละผม MUIOzoneGaming ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ใน part ต่อไปครับผม bye ครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับผม